ฮัลโหลสวัสดีทุกคน วันนี้เราอยู่กับเกม Epic Seven ช่วง showcase ตัวละคร ซึ่งวันนี้เราจะมา showcase ตัวละครของเราก็คือฮาวายองนั่นเอง เอ๊ะ ฮาวายอง ฮาวายองไม่อยู่แล้วคือ อย่างที่ทุกคนทราบกันว่า patch วันพฤหัสที่หรือวันนี้นั่นแหละก็คือ ฮาวายองของเรา ไม่อยู่แล้ว oh my god คือตอนนี้ฮาวายองของเรากลายเป็น กลายเป็นเอ่อ กลายเป็นมิสเตอร์กาตากไปแล้ว <laughs> ก็คือวันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการ recall ฮาวายองนั่นเอง แต่ว่าเรากด recall ไปแล้ว แล้วหลายคนเลยสงสัยว่าแล้วเรามาทำคลิปทำไม คือเรามีอย่างนี้สำหรับคนที่มีกรณีพิเศษก็คือ ฮาวายองนะ <laughs> ฮาวายองพูดชื่อนี้แล้วเจ็บใจ โอเค เราก็คือเรามีฮาวายองใช่ไหมเรามากดดูที่หน้าบันทึก แล้วเรากดตรงลูกศรปุ๊บ จะเห็นได้ว่าเรามีฮาวายองสองตัว ไม่ใช่ตัวเดียว แต่คือสองตัว คือเราสุ่มออกถึงสองตัวเลยทีเดียว ซึ่งสองตัวนั้นมันคือยังไง ก็คือเราเอาฮาวายองน่ะ recall ไปแล้ว ไปเลือกตัวใหม่ไปแล้ว ก็คือเราไปเลือกไลก้าไปเรียบร้อยแล้ว นี่นี่คือไลก้าของเรา นี่ก็คือเพิ่งปั้นเวลเสร็จไปเมื่อกี้ แล้วก็ฮาวายองของเรา <laughs> ไม่อยู่แล้วก็คือเรียบร้อยหายไปแล้ว แต่ว่าเราเนื่องจากว่าเรามีสองตัว จึงเราจึงสามารถติดต่อ support เพื่อขอฮาวายองได้ จึงวิธีนี้เป็นวิธีที่ดีมากสำหรับคนที่มีฮาวายองสองตัว และต้องการเลือกตัวใหม่ และไม่อยากให้ฮาวายองหายไปเพราะเผื่อว่าฮาวายองบางทีอาจจะแบบได้ของรักแล้วมันดีเหมือนเดิมอะไรแบบนั้น ก็ สามารถ เอามาติดต่อ support ได้ เดี๋ยวเราจะบอกให้ว่าติดต่อยังไง อันดับแรกมาที่ตรงขวาบนนี่ขวาบนตรงนี้กดเข้าไปสี่เหลี่ยมปุ๊บ อ่าเดี๋ยวขั้นแรกต้อง recall ก่อน ก็คือกด recall ใช่ไหมตอนที่กด recall มันจะมีให้เลือกเป็นตั๋วห้าดาว แต่อย่างที่บอกให้ไปเช็คก่อนว่าต้องมีสองตัวแน่ๆนะ ถ้าเกิดมีตัวเดียวกด recall แล้วเลือกตัวอื่นฮาวายองไม่ได้คืนนะ ต้องเป็นฮาวายองที่มันขึ้นว่ามีสองตัว แต่มันจะขึ้นในแชทบอทอีกทีเดี๋ยวเราบอกอีกที แต่ก็ถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่ใครที่ฮาวายองมีแค่ตัวเดียวแล้วไม่อยากเสียฮาวายองก็คือสามารถกด recall แล้วก็เลือกฮาวายองเหมือนเดิมก็ได้ ก็คือจะได้แร่คืนแล้วก็ได้ฮาวายองเวลหนึ่งมา แต่ถ้าเกิดสมมติใครมีฮาวายองสองตัวให้เลือกตัวอื่น ฟังให้ดีนะ เดี๋ยวเราย้ำย้ำอีกรอบเพราะเดี๋ยวจะมาด่าเราทีหลังไม่ได้ ก็คือถ้าเกิดมีฮาวายองตัวเดียวมั่นใจว่ามีตัวเดียวแน่ๆให้เลือกฮาวายองซ้ำแต่ไปเช็คที่แชทบอทก่อนเดี๋ยวจะสอน ถ้าเกิดใครมีฮาวายองมากกว่าหนึ่งตัวเช่นเช่นสองตัวสามตัว ให้กดเลือกตัวอื่นได้เลยโอเคย้ำแล้วนะห้ามผิดพลาดนะตรงนี้ห้ามผิดพลาดก็คือยาวเลยนะโอเคเรามาที่ขวาบนปุ๊บเราก็เลือกขวาขวาล่างต่อมันจะเป็นรูปเฟืองอ่าก็คือ option นั่นเองแล้วเราก็เลือกที่อ่าศูนย์บริการลูกค้าอ่ากดเข้าไป มันก็จะขึ้นเป็นหน้าหน้าเว็บขึ้นมาสำหรับมือถือ อันนี้คือเปิดในมือถือนะแล้วก็จะมีขวาล่างให้กดนี่แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปตรงนั้นทีหลังให้เราไปที่อันแรกก่อนนี่มันจะเป็นภาษาไทยก็จะเป็นนี้ก็คือเกี่ยวกับฮาวายองนั่นแหละเนี่ยสำคัญมากเขาก็จะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับต้องไป exchange bot ก่อนก็คือต้องไปคุยกับบอทก่อนแล้วค่อยมาแจ้ง support ทีหลังอ่าอันนี้คือเรื่องที่สำคัญนะโอเคเรารู้กันแล้วงั้นเดี๋ยวเราไปเปิดที่หน้าเว็บเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างอ่านี่ก็คือจะเป็นหน้าเว็บที่เราแปะไว้ในลิงก์ข้างใต้ description นะถ้าเกิดว่าเราลืมแปะลิงก์ไว้ก็คอมเมนต์เตือนด้วยโอเคแปลว่ามันจะเป็นหัวข้อของการตรวจสอบกันนะครับ ความทรงจำฮวายอง แล้วก็ยื่นเรื่อง ก็คือเป็นจะเป็นการที่เราขอรีขอคืนฮวายองนั่นเองจะเป็นการเปลี่ยนแท่งแห่งโชคชะตาให้กลายเป็นฮวายอง หรือว่าแผ่นหินลึกลับ แผ่นหินลึกลับก็คืออโนสเลตถ้าเกิดสมมติว่าเราเคยเอาอโนสเลตอะไปให้ฮวายองกิน มันก็สามารถเอาแผ่นหินเนี้ยมาเปลี่ยนให้เป็นแผ่นหินลึกลับได้ ซึ่งต่างกันยังไง แผ่นหินแห่งโชคชะตาเนี่ยเอาไว้อัพแค่ฮีโร่ห้าดาวอย่างเดียว ไม่ไม่รวม limited ไม่รวม collab ไม่รวมแสงมืด ดังนั้นแผ่นหินลึกลับอ่ะมันจะดีกว่าเยอะเออดังนั้นถ้าเกิดใครเคยเอาแผ่นหินลึกลับไปเนี่ยก็สามารถไปขอคืนได้ แต่ถ้าเกิดสมมติใครรีบก็ไม่ต้องก็ได้ แล้วแต่สะดวก เพราะมันสามารถเลือกได้อะทำไงบ้างก็คือเรามาที่ขั้นตอนแรกกันก่อน ก็คือขั้นตอนที่หนึ่งแชทบอทกดเข้าไปเนี่ยกดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะเป็นการคุยกับบอทก็คือไม่ต้องเขินเขินเขินอายอะไร มันก็จะเป็นคุยกับฝรั่งที่เป็นบอทเราก็ทำการกดเข้าไปที่ปุ่มแรกมันจะเป็นขวาบนตรงนี้ แต่ว่าหัวเราบังมิดเลยเราก้มไม่ได้ เอาเป็นว่ากดเข้าไปที่ verify exchange information อ่ะกดเข้าไปปุ๊บ มันจะเป็นการขึ้นมาให้เรากรอกข้อมูลอ่ะเราก็ใส่ชื่อของเราไป แล้วก็ใส่เซิร์ฟเวอร์ให้ถูกต้อง ก็คือของเราก็เป็นเซิร์ฟเอเชีย แล้วก็กดคำว่า send send ไปปุ๊บ มันก็จะบอกไปว่าเรามีฮาวายองกี่ตัวที่เคยกิน แล้วก็มีอโนสเลตกี่อันที่เคยกิน แบบของเราก็มีฮาวายองกินไปแล้วหนึ่งอัน ก็คือสามารถแลกได้หนึ่งตัว แล้วก็มีอโนสเลตสองอัน ก็สามารถแลกได้ สอง อันอ่ะแล้วก็กดคำว่า request exchange ต่อ หรือว่าเราอยากเช็ค ไอ ดี หรือว่าเช็ค ไอ ดี ผิด เรากดคำว่า check again ก็ได้ แต่ของเราถูกแล้วก็กด request exchange เลยปุ่มซ้ายกดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะถามเราว่า มี Slate of Fate ไหมหลังจาก recall ก็คือเราต้องกด recall ใช่ไหม recall ฮวายองแล้วมันจะได้เป็นแท่งหินสั้นๆมา ให้นั่นน่ะอย่าเพิ่งเอาไปกิน ต้องเก็บไว้ก่อนทุกชิ้น อย่ากินเลยสักชิ้น แล้วเราก็ตอบ yes ถ้าเกิดเรากินไปแล้วก็ตอบ no แต่เราไม่รู้ว่าก็ตอบ no แล้วเกิดอะไรขึ้นเอาเป็นว่าอย่าเอาแท่งนั้นไปกิน ต้องเก็บไว้ก่อนอ่าแล้วก็ต้อง recall แล้วด้วย recall แล้วก็เอาแท่งนั้นเก็บไว้ก่อน โอเค กด yes ไป อ่ากดเสร็จปุ๊บเราก็กดคำว่ามันจะถามว่าเราต้องการแลกฮวายองกี่ตัวของเราก็แลกหนึ่งตัวใช่ไหมก็พิมพ์หนึ่งเนี่ยพิมพ์มันข้างล่างสุดมันเป็นช่องแชทกดเข้าไปปุ๊บเลขหนึ่งปุ๊บแล้วก็กด enter หรือว่ากดรูปส่งที่คมปุ่มขวาก็ได้ของเรากด enter ให้ดูอ่ะ enter ปาบหนึ่งที enter ก็ขึ้นปุ๊บหนึ่งต้องการแลกอโนสเลตกี่อันเราก็กดสองอ่ะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครอยากเอาไอ้เศษแบบสั้นๆอ่ะไปใช้กันเลยก็ไม่ต้องแลกก็ได้กดศูนย์ไป แต่ของเราจะแลกเราก็กดสองแล้วก็กดส่งปาบไปอ่ะสองส่งไปแล้วปุ๊บมันก็จะให้ข้อมูลเป็นอันนี้มาเป็นอย่างไรไหมเป็นข้อความอันนี้มาแล้วก็มี exchange code ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยสำคัญนะต้องเก็บไว้แคปไว้ด้วยก็ได้ แต่เราว่า copy ไว้ชัวร์สุดก็คือ copy ไว้แล้วก็เก็บไว้ในไหนก็ได้ในโลกเพื่อที่มันไม่หายอ่ะเก็บเอาไว้อ่ะเสร็จแล้วเราก็กลับมาที่หน้าจอเกม แล้วก็มาที่ศูนย์บริการลูกค้าเหมือนเดิม ถ้าเกิดใครจำไม่ได้ก็ย้อนไปดูต้นคลิป แล้วเราก็มาที่ขวาล่างมันจะมีเห็นไหมเป็นโดมิเนียลขึ้นแต่ถ้าเกิดใครไม่ขึ้นก็จะเป็นรูปไอคอนโดมิเนียลก็กดได้ไม่ต่างกันอ่ะแล้วก็กดเข้าไป เข้าไปปุ๊บมันก็จะคุยกับแชทบอทซึ่งเราก็ทำการเลือกข้อความมันจะมีปุ่มให้กด อันนี้อยู่ในหน้าเกมนะ ก็คือไปกดที่คำว่า contact ซี เอส หรือว่า customer service นั่นเองพอจิ้มไปปุ๊บบอทก็จะทำการตอบมาปิ๊บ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 อ่าเลื่อนลงมาเผื่อไม่เจอ ให้เราเลือก inquiry type ของเราก็จะเลือกเป็น recall ที่อยู่เป็นขวาสุดนี่ตรงนี้เนี่ย recall ตรงนี้ ปุ่มมันจะบังหน่อยก็กดให้ดีอ่ากด recall ไป พอกด recall ปุ๊บ มันจะให้เราใส่กรอกรายละเอียดข้อมูลเลื่อนลงไปอีกอ่ะมันแล้วเราก็เลือกตรงนี่มันจะบอกให้เราเป็น submit an inquiry ก็คือกรอกข้อมูล พอเราเข้าไปปุ๊บ ก็จะเป็นการกรอกข้อมูลแบบสอบถามที่เราต้องการนั่นแหละ ซึ่งเราใส่อะไรบ้าง แล้วก็ใส่อีเมลที่สามารถติดต่อได้แต่เดี๋ยวเราไม่ใส่ให้ดู ก็เป็นอีเมลที่สมัครเกมก็ได้ หรือว่าอีเมลที่ตอบได้ เพราะว่าเขาจะต้องส่งมา confirm ว่าเราเปลี่ยนหรือยัง โอเค เราก็มีบริการปุ๊บ เราก็เลือกเซิร์ฟของเรา แล้วก็เลือกตัวละครของเราก็เป็นโอมีหกเซิร์ฟ ก็คือเซิร์ฟนี้นี่เอเชียของเรา กดเข้าไปปุ๊บ แล้วก็มันจะเป็น other แล้วก็ recall นี่ก็ไม่ต้องเปลี่ยน แล้วเราก็กรอกชื่อเรื่อง ชื่อเรื่องนี้เอาเป็น recall ฮาวายองก็ได้ เอาอะไรก็ได้ให้เขารู้เรื่องฮาวายองหรือเขียนยังไงเขาก็คงเข้าใจแหละ เพราะมันเป็นคน แล้วก็ตรงนี้มันจะบอกว่าเนื้อหาข้อสอบถามไอ้ตรงนี้แหละที่เราต้องก๊อปไอ้จากตรงแชทบอทที่คุยในเว็บมาเมื่อกี้มา ก็คือ Ctrl V วางได้เลย หรือว่าถ้าเป็นมือถือก็กดจิ้มค้างแล้วก็วางได้อ่ะแล้วก็ก๊อปวางไปอ่ะวางมาปุ๊บนี่มันก็เรียนแบบแบบนี้โอเคนะแล้วเราก็ไม่ต้องแนบไฟล์อะไรเหมือนเดิมแล้วกดเขาว่าลงทะเบียนได้เลย พอลงทะเบียนเสร็จปุ๊บเขาก็จะให้ confirm แบบกด yes รัวๆแล้วก็กด yeah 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 โอเคโอเค goodbye thank you อะไรไปอ่ะเดี๋ยวเราสมมติว่าเรากดไปแล้วอันนี้คือของเรากดไปรอบนึงพอกดเสร็จแล้วเรามาจะดูได้ที่ไหน ก็คือเราจะไปดูได้ที่ขวาบนมันจะมีเขียนว่าข้อสอบถามของฉันหนึ่ง item นี่ก็คือตรงนี้นี่ข้างบน พอเข้ามาปุ๊บเราก็จะบอกได้ว่าเราส่งเรื่องไปเป็นไงบ้างแล้วของเราของขึ้นมาส่งแล้ว ก็ต้องรอเขาตอบกลับมา เราคิดว่าไม่น่าเกิน สาม วันมั้งเราไม่รู้ว่าเสาร์อาทิตย์จะหยุดไหมก็น่าเขาน่าจะใช้เวลาหน่อยเพราะผู้คนน่าจะแบบ recall กันเยอะอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงอ่ะนะโอเคเอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนรับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเราไปก่อนละบ๊ายบาย